อุตส่าห์มาแต่ไกล โอ้ โอ้ เออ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 แปลกประหลาด เต่าพูดได้อยู่ที่ บ้าน บ้านย่างเนาะบ้านนี้เป็นบ้านย่างเนาะ
หนองยาง
บ้านหนองยาง ตำบลโคกกลาง อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ให้ผู้อื่นฟังน้ำแน่ <laughs> แค่ไหนจะไม่ค่อยจริง